ต้องดูคลิปนี้ก่อนซื้อเบต้ากลูแคนถ้าไม่อยากโดนหลอกค่ะ เราจะเป็นในสิ่งที่เรากิน วันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำ3วิธีเลือกเบต้ากลูแคนเพื่อที่จะให้คุณได้ทานเบต้ากลูแคนที่มีคุณภาพมากที่สุดค่ะและอย่างที่หลายๆคนทราบนะคะ ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขานะคะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เพื่อที่จะต่อสู้นะคะ กับเชื้อโรคและเชื้อไวรัสที่จะเข้ามาในร่างกายของเราค่ะ ซึ่งเหมาะกับช่วงเวลานี้มากๆเลยนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ฟื้นฟูตับอ่อน และลดไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะ หลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเริ่มอยากรู้แล้วแล้วจะเลือกซื้อเบต้ากลูแคนที่มีคุณภาพได้ยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อ 1 แนะนำให้เลือกเบต้ากลูแคนที่ได้มาจากผนังเซลล์ของยีสต์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบต้ากลูแคนได้มาจากหลากหลายแหล่งที่มาเลยอย่างเช่น เห็ดหรือว่าข้าวโอ๊ตนะคะ แต่ว่าจากการทดลองค่ะ เขาพบว่าเบต้ากลูแคนที่ได้มาจากยีสต์เนี่ยที่ชื่อว่าเบต้า 1316D เขาจะมีประสิทธิภาพในการเพิ่มหรือว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันและลดอาการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ ได้ดีกว่าเบต้ากลูแคนจากแหล่งที่มาอื่นๆค่ะ อย่างในรูปนะคะ เขาก็จะระบุไว้เลยว่าเป็นเบต้า 1316D จากยีสต์นะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ห้ามลืมนะคะ นั่นก็คือต้องดูด้วยว่ามีอย.หรือเปล่านะคะ เพราะมันคือพื้นฐานอย่างแรกเพื่อแสดงว่าผลิตภัณฑ์นี้ปลอดภัยค่ะ ข้อ 2 เราต้องเลือกเบต้ากลูแคนที่มีความบริสุทธิ์สูงนะคะ เพราะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยจากหลาย ๆ แหล่งที่มาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการเพาะเลี้ยงขั้นตอนการเก็บ หรือวิธีขั้นตอนที่ทำให้บริสุทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีความบริสุทธิ์สูงก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพ และก็ความปลอดภัยที่เราจะได้รับนะคะ ซึ่งความบริสุทธิ์ของเบต้ากลูแคนควรที่อยู่ประมาณ 80-90% ค่ะ หรือว่ายิ่งสูงก็ยิ่งดีนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้ค่ะเขาจะมีความบริสุทธิ์สูงสุดอยู่ที่ 91% นะคะ แล้วก็เป็นเบต้ากลูแคนนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ข้อที่ 3 ต้องดูปริมาณเบต้ากลูแคนในแต่ละเม็ดด้วยนะคะ ว่ามีกี่มิลลิกรัม เพราะว่าที่เจอในท้องตลาดนะคะ ต้องบอกว่ามีตั้งแต่ปริมาณที่น้อยมากๆ จนเยอะมากๆนะคะทำไมถึงต้องสนใจในเรื่องมิลลิกรัม เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ ในวิธีการกินนะคะ มันไม่เหมือนกันเลย เรากินป้องกันนะคะ เรากินเท่านี้ เรากินสำหรับภูมิแพ้ เรากินเท่านี้ กินสำหรับคนที่ป่วยหนัก เป็นมะเร็ง ก็กินอีกแบบนึงค่ะ เพราะฉะนั้นมิลลิกรัมของเบต้ากลูแคนจึงสำคัญนะคะ และถ้าทุกคนอยากให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป อย่าลืมเทียบกับจำนวนเม็ดนะคะ ว่าโอเค ตัวเนี้ยเขามีกี่มิลลิกรัม แล้วมีกี่เม็ดนะคะ แล้วถ้าใครนะคะจะทานจริงๆ ฝ้ายแนะนำว่าควรได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรือเภสัชกรด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นว่าเราเสียตังค์ฟรีทานแล้วก็ไม่เห็นผลอะไรเลย แต่ถ้าใครนะคะมีคำถามเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากจะให้ฝ้ายมาแนะนำเรื่องอะไรก็สามารถบอกกันได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพรวมถึงในเรื่องของวิตามินอาหารเสริมหรือสมุนไพรนะคะ สามารถติดตามฝ้ายที่เพจและ YouTube ที่ชื่อว่าเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพค่ะ